อ้าวถุงทอง ถุงทองเดินมาหาหน่อย ถุงทอง ถุงทอง เดินมาหาหน่อยถุงทอง ถุงทองกินอะไรถุงทองกินเกลือ ห้อยไว้ให้กินเกลือถุงทอง อ๋อ กินเกลือห้อยไว้ ถุงทองกับทองแดง ทองทองหันมาหน่อยถุงทองทองแดง ไม่หันมาเลย ไม่หันมาหาเลย ถุงทองกับทองแดงไม่หันมาหาเลย ให้มาชมตูด ถุงทองกับทองแดง โอเค ไปแล้วนะถุงทอง ไปแล้วนะถ้าไม่หันมาจะไปแล้วนะ ไปแล้วค่ะนี่ชมตูดชมตูด บ๊ายบาย ไปแล้วนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ